การจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดคืออะไร การรักษาทางทันตกรรมจัดฟัน เป็นการรักษาเพื่อให้ฟันเรียงตัวได้เหมาะสม มีการสบฟันเป็นปกติ โดยทำการรักษาในผู้ป่วยที่มีปัญหาการสบฟัน ฟันยื่น ฟันห่าง ฟันซ้อนเก แต่ในผู้ป่วยบางราย อาจมีความผิดปกติของกระดูกขากรรไกรบนและล่างด้วย เช่น ใบหน้าส่วนกลางสั้น ใบหน้าส่วนกลางยาว คางเบี้ยว คางยื่นยาว หรือใบหน้าไม่สมมาตร ซึ่งการจัดฟันเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ดังนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้จึงจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดร่วมด้วย เพื่อให้กระดูกขากรรไกรบนและล่างอยู่ในตำแหน่งใหม่ที่เหมาะสม โดยจะเป็นการวางแผนการรักษาร่วมกัน ระหว่างทันตแพทย์ผ่าตัด และทันตแพทย์จัดฟัน การศัลยกรรมจัดกระดูกขากรรไกร เป็นการผ่าตัดภายใต้การดมยาสลบ จึงจำเป็นต้องมีวิสัญญีแพทย์ในการผ่าตัดร่วมด้วยและโดยทั่วไปจะทำเมื่ออายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีขึ้นไป การศัลยกรรมจัดกระดูกขากรรไกร ปัจจุบันมีอยู่สองวิธีคือ หนึ่ง จัดฟันก่อนแล้วค่อยผ่าตัด สอง ผ่าตัดก่อนแล้วค่อยจัดฟัน ซึ่งแต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป คือ การจัดฟันก่อนแล้วค่อยผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับการจัดฟันให้เรียงตัวได้เหมาะสมก่อนซึ่งเป็นข้อเสียของวิธีการนี้ เพราะใช้เวลาค่อนข้างนาน และผู้ป่วยจะมีรูปร่างใบหน้าและการกัดสบฟันที่ผิดปกติมากขึ้น เช่น คางยื่นยาวมากขึ้น ไม่สามารถกัดฟันหน้าได้ แต่ก็มีข้อดีคือ เนื่องจากผู้ป่วยผ่านการจัดฟันมาแล้ว ทันตแพทย์ผ่าตัดจะสามารถประเมินรูปร่างใบหน้าและการกัดสบฟันของผู้ป่วยได้ง่ายกว่า และวางแผนผ่าตัดได้เหมาะสม โดยภายหลังการผ่าตัดส่วนใหญ่การกัดสบฟันเกือบจะสมบูรณ์แล้ว และผู้ป่วยจะได้รับการจัดฟันต่อเป็นระยะเวลาไม่นาน ส่วนการผ่าตัดก่อนแล้วค่อยจัดฟัน วิธีการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีความผิดปกติที่ไม่ซับซ้อน ข้อเสียคือ ทันตแพทย์ผ่าตัดจะวางแผนประเมินรูปร่างใบหน้าและการกัดสบฟันได้ยาก ข้อดีคือ สามารถแก้ไขรูปร่างใบหน้าของผู้ป่วยได้ทันทีหลังการผ่าตัดเสร็จสิ้นโดยอาจจัดฟันก่อนเป็นเวลาไม่นาน หรือสามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ทันที ใช้เวลารวมในการรักษาน้อยกว่าวิธีแรก เพราะไม่มีขั้นตอนการจัดฟันก่อน แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งสองวิธีต้องได้รับการจัดฟันต่อ การจะเลือกวิธีใดนั้น ขึ้นอยู่กับระดับที่ผิดปกติของขากรรไกรของผู้ป่วย และดุลพินิจของทันตแพทย์ การวางแผนว่าจะผ่าหนึ่งหรือสองขากรรไกร ขึ้นอยู่กับระดับความสัมพันธ์ที่ผิดปกติของกระดูกขากรรไกร โดยจะพิจารณาจากลักษณะรูปร่างใบหน้าของผู้ป่วย การกัดสบฟัน แบบจำลองฟัน และภาพถ่ายรังสี ซึ่งในผู้ป่วยบางราย อาจพิจารณาผ่าตัดกระดูกคางร่วมด้วย เพื่อแก้ไขรูปร่างใบหน้าส่วนล่างให้มีความสวยงามมากขึ้น ขั้นตอนผ่าตัด การผ่าตัดเริ่มจากผู้ป่วยจะได้รับการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ และทันตแพทย์จะผ่าตัดในช่องปาก จึงไม่เกิดแผลเป็นบนใบหน้า โดยเริ่มจากการผ่าตัดเปิดเหงือกด้านใน กรอและเลื่อนกระดูกขากรรไกรให้อยู่ในตำแหน่งใหม่ที่เหมาะสม แล้วยึดกระดูกด้วยแผ่นโลหะดามกระดูก เพื่อให้กระดูกอยู่นิ่งและเชื่อมติดกัน แล้วจึงใส่สายระบายเลือดและเย็บปิดแผลผ่าตัด ผลที่ได้จากการผ่าตัด คือรูปร่างใบหน้าและการกัดสบฟันของผู้ป่วยดีขึ้น บดเคี้ยวดีขึ้น ซึ่งรูปร่างใบหน้าจะเปลี่ยนแปลงมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความผิดปกติเดิมและจำนวนขากรรไกรที่ผ่าตัด ภาวะแทรกซ้อน แม้การผ่าตัดดมยาสลบทุกครั้งจะมีความปลอดภัยสูง แต่อาจพบผลข้างเคียงและภาวะแทรกซ้อนได้ เช่น การเสียเลือดมาก การติดเชื้อของแผลผ่าตัด อาการปวดศีรษะมึนงง เจ็บคอ กลืนเจ็บ คลื่นไส้ อาเจียน มีไข้ แพ้ยา เป็นต้น และในกรณีของศัลยกรรมกระดูกขากรรไกร อาจพบผลข้างเคียงและภาวะแทรกซ้อนเพิ่มเติม เช่น กระดูกหักผิดแนว ปัญหาของข้อต่อขากรรไกร การคืนสภาพของขากรรไกรภายหลังผ่าตัด และอาการสัมผัสผิดเพี้ยน หรืออาการชา เป็นต้น ซึ่งอาการปวด บวม และชาริมฝีปากและคาง เป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบมากที่สุดของการผ่าตัดกระดูกขากรรไกร โดยจะพบอาการชาทันทีหลังการผ่าตัด ส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นอย่างช้าๆ ภายใน สองถึงสาม เดือน และหายเป็นปกติใน สิบสองถึงสิบแปด เดือน แต่ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการชาถาวร ซึ่งวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการฟื้นตัวของเส้นประสาทหลังการผ่าตัดส่วนอาการปวดและบวมนั้นสามารถเกิดขึ้นได้โดยทันตแพทย์ผู้ผ่าตัดจะให้ยาเพื่อลดอาการปวดอย่างเต็มที่ การเตรียมตัวก่อนการผ่าตัด หนึ่ง ตรวจประเมินสุขภาพทั่วไปได้แก่ การตรวจร่างกาย ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจภาพรังสีทรวงอก และประเมินความพร้อมก่อนการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ สอง ผู้ที่มีโรคประจำตัวต้องได้รับการตรวจประเมินและเตรียมความพร้อมจากแพทย์ประจำตัวก่อนการผ่าตัด สาม ผู้ที่ผ่าตัดทั้งกระดูกขากรรไกรบนและล่าง อาจต้องเตรียมสำรองเลือดไว้ใช้ในกรณีที่เสียเลือดมากหลังการผ่าตัด สี่ ผู้ป่วยควรดูแลสุขภาพให้ดีก่อนถึงวันผ่าตัด หากผู้ป่วยมีไข้ ไอ จาม มีเสมหะ อาจต้องเลื่อนการผ่าตัดออกไป ห้า ควรดูแลสุขอนามัยให้ดี ทั้งอาบน้ำ สระผม และจะต้องล้างสีเล็บมือเล็บเท้าออกก่อนการผ่าตัด หก หนึ่งวันก่อนการผ่าตัด ผู้ป่วยต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อเตรียมความพร้อม และงดน้ำงดอาหารเป็นเวลา แปด ชั่วโมงก่อนเข้าห้องผ่าตัด การดูแลตัวเองหลังผ่าตัด หนึ่ง ผู้ป่วยต้องใส่ท่อระบายเลือดเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วัน สอง ผู้ป่วยอาจต้องมัดยึดฟันด้วยลวดหรือยางนาน สองถึงสี่ สัปดาห์ เพื่อให้การกัดสบฟันมีเสถียรภาพ และส่งเสริมการหายของกระดูก ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถอ้าปากได้ แต่สามารถทานอาหารเหลวได้ ทั้งนี้ผู้ป่วยบางรายอาจไม่จำเป็นต้องมัดยึดฟัน ขึ้นอยู่กับสภาพการกัดสบฟันภายหลังผ่าตัด สาม ผู้ป่วยจะมีอาการบวมบริเวณใบหน้ามากที่สุดประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ จากนั้นอาการบวมจะค่อยๆลดลงจนใกล้เคียงปกติใน หนึ่ง เดือน และจะมีรูปร่างใบหน้าที่คงที่ในระยะเวลา หก เดือนภายหลังการผ่าตัด สี่ หลังการผ่าตัดอาจเกิดแผลบริเวณมุมปาก ควรใช้วัสลีนทาบริเวณแผล ห้า ประคบเย็นแก้มซ้ายและขวาเป็นเวลา สองถึงสาม วัน แล้วเปลี่ยนเป็นการประคบอุ่นต่ออีก หนึ่ง สัปดาห์ หก สามารถเริ่มแปรงฟันได้ในวันที่ สองถึงสาม หลังการผ่าตัด ควรใช้แปรงสีฟันขนาดเล็ก ขนนุ่ม แปรงฟันวันละ สองถึงสาม ครั้ง โดยแปรงเบาๆ และใช้น้ำยาบ้วนปาก เจ็ด ผู้ป่วยจำเป็นต้องกินอาหารเหลว ห้ามเคี้ยวนาน หกถึงแปด สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับการผ่าตัด หนึ่ง หรือ สอง ขากรรไกร แปด ผู้ป่วยต้องนอนพักฟื้นในโรงพยาบาล สามถึงสี่ วัน ขึ้นอยู่กับจำนวนขากรรไกรที่ผ่าตัด และอาการหลังผ่าตัด เก้า หลีกเลี่ยงกิจกรรมหนัก เช่น เล่นกีฬาที่มีโอกาสกระทบกระเทือนบริเวณขากรรไกร หกถึงแปด สัปดาห์ สิบ ผู้ป่วยต้องกลับมาพบทันตแพทย์ เพื่อติดตามอาการทุกสัปดาห์เป็นเวลา หนึ่ง เดือน เพื่อตรวจอาการ ตัดไหมในช่องปาก ถอดเฝือกยึดฟัน และถ่ายภาพรังสี หลังจากนั้นนัดทุกๆ สาม เดือนเป็นเวลา หนึ่ง ปี สิบเอ็ด ภายหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยจำเป็นต้องเข้ารับการจัดฟันต่อทุกกรณี และภายหลังการผ่าตัด เก้าถึงสิบแปด เดือน ทันตแพทย์จะพิจารณาผ่าตัดถอดแผ่นโลหะดามกระดูกออก ภายใต้ยาชาเฉพาะที่ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเข้ารับการศัลยกรรมจัดกระดูกขากรรไกร ได้แก่ ค่าเอ็กซเรย์ ค่าวัสดุพิเศษ และค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด ซึ่งประกอบด้วย ค่าแผ่นโลหะดามกระดูกและสกรู ค่าห้องผ่าตัดและการดมยาสลบ ค่ายาที่ใช้ในการดมยาสลบ ค่าผ่าตัดและอุปกรณ์ที่ใช้ผ่าตัด ค่าห้องพัก ค่ายารักษา ค่าการพยาบาล สามารถสอบถามค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ที่เคาน์เตอร์การเงิน และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรักษา สามารถสอบถามได้ที่ทันตแพทย์ผู้รักษาค่ะ